ผมชื่อพระอนุชิต ชายากิตติธีโร มาจากศูนย์คำเขื่อนแก้ว จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก่อนหน้านี้ ผมก็ฉันและขับถ่ายเป็นปกติ ได้เข้าโครงการวันที่ 14 ธันวามาถึงที่วัดใหญ่ของเรา วันเช้าวันที่ 15 แล้วมาประสบเหตุที่ว่าท้องอืดขับถ่ายไม่ออก ผมก็ได้ฉันยาปกติ แล้วเริ่มมา 2-3 วันก็ยังไม่ออก ก็เลยไปปรึกษาแพทย์ แพทย์แนะนำให้ไปที่โรงพยาบาล แล้วหมอก็เอ็กซเรย์และตรวจผลเอ็กซเรย์และตรวจออกมา ว่าเป็นลำไส้ที่อุดตัน ที่ขับถ่ายไม่ออกและท้องจุกเสียด และได้กลับมาที่วัดใหญ่แล้วมากักตัวอยู่ที่ค11กับหลวงพี่แอล แล้วก็ได้เล่าที่อาการป่วยให้หลวงพี่แอลฟัง แล้วหลวงพี่ก็แนะนำให้ฉันผักง้อไบ๊วันแรกที่เริ่มฉันก็ปฏิกิริยาพอตอนเช้าฉันก่อนเช้าก่อนฉันข้าว แล้วมันยังไม่ถึง2 โมง ผมได้ขับถ่ายออกมา แต่ยังไม่มาก วันสองก็โอเคครับ เริ่มขับถ่ายได้ดีขึ้น วันสามวันสี่วันห้าเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนถึงวันนี้วันสุดท้าย เริ่มเป็นปกติแล้วครับ จากผักง้อไบ๊ที่หลวงพี่แอลแนะนำมาครับ